โอ้
ขอให้หาเจอด้วยเถอะ
เมียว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 
ไปไหนเนี่ย เมียวเมียวเมียว
ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อพอดีแมวหายอะพวกหนูเห็นกันหรือเปล่าแมวตัวสีขาวๆอะ
แมวหายเหรอคะ
ใช่ตัวน้อยๆเองอะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราช่วยหานะคะ
ใช่ครับตามหากันพี่เกด
แค่ป้า
มาหากัน
วิลลิวมองหาน้องดีๆนะน้องตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
น้องแมวเมียวเมียว
เมียวเมียว
แมวเมียวเมียว โอ้ยเหนื่อยมากเลยหาน้องแมวเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
หาทุกที่แล้วอ่ะ
ใช่
อ๋อเนี่ย
ใบประกาศหาแมวหายหรอติดทั่วเลยเนี่ย
เอ้ย โอ้ริวนึกออกแล้ว
อะไรหรอ
ทำไมเราไม่หยิบน้องแมวจากในภาพเลยล่ะ
อ๋อใช้เวทมนต์งี้เหรอ โอ้ยก็ดีนะเร็ว
เอาเลย
โอ้พี่
โอ้ น้องแมว
น่ารักมากเลย
โอ้ งั้นเอาไปให้เจ้าของกันเถอะครับป้าไปเลยไปเลย อ้าว เจ้าของแมววินลิว
เอ้าอยู่ไหนอะ
โอ้ โหน้องแมวร้องใหญ่เลยเนี่ยสงสัยคิดถึงแม่ งั้นเราเอาน้องแมวไปอยู่กับเราก่อนไหม
ครับ
เคป้าป้าไปเร็วไปเร็วเมีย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 ว น้องเดินเก่งมากเลยอะเล่นตัวนี้ไหม มัชเมลโล่มัชเมลโล่
เอ๊ะพี่เกดตั้งชื่อแล้วเหรอ
ใช่ก็น้องตัวขาวๆนุ่มๆเหมือนมัชเมลโล่เลยอะ โอเคไหมล่ะ
ดีครับ
โอ้โหเก่งจังเลยมาไม่ลูก มันไม่โล่ฉลามมา ฉลามมาแล้ว โอ้ยน้องสู้ด้วย โอ้ยสู้ฉลามเลย
เก่งมาก
น่ารักจังเลย
พี่เกดนั่นไงคุณป้า
อ๋อจริงด้วยคุณป้าเจ้าของไปแล้วไปแล้วไปมัชเมลโล่ไปหาแม่นะ มัชเมลโล่ไปอยู่กับแม่ต้องเป็นเด็กดีนะ ห้ามดื้อด้วยเข้าใจไหม เข้าใจ
เราต้องจากลากันแล้วนะ
เป็นเด็กดีนะห้ามดื้อนะเข้าใจไหมครับ
โอ้มาหาแม่ โอ้ยอยู่ไหมลูก ดีใจจังเลยที่เจอขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
โอ้ดูดิ
งั้นเราไปกันเถอะพี่เกด
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายนะ
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวก่อนหนู
อะไรเหรอคะ
อุ้ย รู้สึกว่าแมวนี่เขาจะอยากไปอยู่กับหนูมากเลยเนี่ยไม่อยากไม่อยู่กับแม่เลยอ่ะ
โอ้โห
หนูเลี้ยงไหวไหม
ไหวค่ะ
ครับ คิดว่าเจ้าเนี่ยไปอยู่กับพวกหนูคงจะมีความสุขมากเลยนะ
โอ้
งั้นป้าฝากด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายนะลูกไปอยู่บ้านใหม่นะ
ดูสิน้องดีใจใหญ่เลยอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายวันนี้เลิกกลับบ้านเรากัน